สวัสดีครับ ผลการแข่งขันสนุกเกอร์รอบ 16 คน วันสุดท้าย รายการ CaZoo Masters 2023 ณ Alexandra Palace เมือง London ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี 2022 ได้แก่ นิล โรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ ฮอว์กิน 10-4 เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด สจวต บิงแฮม 139 แต้ม สำหรับการแข่งขันรายการ Master เป็นรายการเก่าแก่ที่มีมานานตั้งแต่ปี 1975 หรือกว่า 48 ปีมาแล้ว เป็นการเชิญนักสนุกเกอร์อันดับ 1-16 ของโลกมาทำการแข่งขัน ชิงเงินรางวัล 250,000 ปอนด์หรือประมาณ 10 ล้าน5แสนบาท ผลการแข่งขันรอบ 16 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม วันที่ 11 มกราคม 2566 มีดังนี้ จัดด์ ทรัมป์พบไบรอันเดย์ สภาพเกมช่วงแรกต่างคนต่างรักษาสกอร์ตัวเองเสมอกัน 2-2 เฟรม หลังพักเบรก 15 นาที รูปเกมยังเหมือนเดิม ต่างกันที่ไบรอันเดย์ขึ้นแท่นก่อน 5-4 เฟรม แต่ปิดเกมไม่ลง โดนจัดไล่ต้อนกลับมาเสมอ 5-5 เฟรม เกม 11 เกมสุดท้าย จัดได้จังหวะเข้าเบรก 58 แต้ม แทงประคองกลับมาแซงเอาชนะไป 6-5 เฟรม แบบคนเชียร์ลุ้นตลอด จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปรอพบกับแบร์รี่ฮอว์กินที่เอาชนะมาร์คอเลน 6-0 เฟรม ในวันที่ 13 มกราคม 2566 เวลา 2 ทุ่ม ส่วนไลอันเดย์ตกรอบรับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 630,000 บาท ไคเลนวินสันพบสจวตบิงแฮม เปิดฉากด้วยความร้อนแรงของหมอป่า สจวตบิงแฮมขึ้นนำห่าง 4-0 เฟรม โดยแทง century break 102 109 2 เกมติดต่อเป็น century break ครั้งที่ 552 หลังพักเบรก 15 นาที เกม 5 สจวตบิงแฮมแทง century break อีกครั้ง 127 แต้ม เป็นเซตที่ 3 ในเกม และเป็นครั้งที่ 553 ของตัวเอง ขึ้นแท่นก่อน 5-0 เฟรม ไคเลนวินสันหลังพิงฝาเข้าเบรก 3 เกมรวดไล่ตามมา 3-5 เฟรม เกม 9 สจวตบิงแฮมเข้าเบรก 45 แต้มไปพลาดลูกเขียว ทำให้วินสัน ลุกขึ้นมาแทงแต่ทำอะไรไม่ได้มาก สจวตบิงแฮมกลับมาเก็บแต้มปิดเกมเอาชนะไป 6-3 เฟรม สจวตบิงแฮมเข้ารอบ 8 คนไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ที่เอาชนะนิลโรเบอร์สัน 6-4 เฟรม ในวันที่ 13 มกราคม 2566 เวลาตี 2 ส่วนคาเรนวินสันตกรอบรับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์หรือประมาณ 630,000 บาท โปรแกรมการแข่งขันรอบ 8 คนใช้ระบบ 6 ใน 11 เฟรม วันที่ 12 มกราคม 2566 เวลา 2 ทุ่ม รอนนี่ โอซูลิแวนพบมาร์ค เจ วิลเลียม เวลาตี 2 แจ็ค ลิซอสกี้พบฮอสเซน วาฟาอี ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ